จาหมู่จาวจุมครับ วันนี้นี่มาถึงแม่แจ่มแล้ว เลยต้องมาลองกิ๋นร้านลาบ ร้านนี้หน่อย ผมบ่เกยมาสักเตื้อร้านนี้นะ อันนี้จื้อว่าร้านลาบลุงรัตน์ วันนี้สั่งมาสองอย่าง เพราะว่ากิ๋นคนเดียวเนาะ มีแก๋งอ่อมกับลาบ อันนี้บรรยากาศของร้านก็คือ ลาบ เปิ้นมีลาบหมูดิบ ลาบหมูสุก ชิ้นนึ่ง ลาบเนื้อ หมูเลือด แก๋งอ่อม เนี่ยนะ ซาเนื้อ ลาบป๋า หมูย่าง อันนี้จื้อร้านลุงรัตน์ ร้านลาบ ลุงรัตน์นี่ เดี๋ยวก่อน ผ่อก่อน เปิ้นมีหมูย่าง มีของย่างด้วยนะ แต่ว่าผมบ่ได้สั่งย่าง ยังบ่เกยมากิ๋นสักเตื้อเนี่ย วันนี้มาลองผ่อก่อน มีเบอร์โทรศัพท์ตวย อยู่ตี้แม่แจ่มนี่บ่ได้ อันนั้นเปิ้นมีของย่างย่างตวย เดี๋ยวหื้อผ่อของย่างก่อน อันนี้ของย่าง แต่วันนี้ขอกิ๋นสองอย่างก่อนเนาะ ไป เดี๋ยวไปจิ้มผ่อ นี่บรรยากาศของเปิ้นนะครับ วันนี้ใค่อยากกิ๋นข้าวขนาดเลย บ่ได้กิ๋นข้าวงาย นั่งรถมาแต่เจ๊าแล้วครับ ก็เลยจะมาจดก่อน เดี๋ยวเน่อ ขออนุญาตจดก่อนเน่อ จาหมู่จาวจุม พอทำไมเนี่ย บอกว่าจาหมู่จาวจุม ตะกี้ผมลองไปถามละอ่อนแถวนี้ เขาก็จี้มาตี้เนี่ย แถวลาบบ้านเจียงนี่นะ แต่อยู่อำเภอแม่แจ่มเนี่ย เว้ย อยู่แถวเลยวัดบ้านเจียงมาหน่อย มาถึงแล้วก็ต้องจดลาบ เพราะว่าลาบแม่แจ่มจะเป๋นได้เนาะ ขออนุญาตจดก่อน นี่เน่อครับ จาหมู่ ขออนุญาตจดลาบก่อนเน่อ ขมๆ เผ็ดๆ หน่อยๆ ใส่บะแขว่น ลำดีครับ ใช้ได้เลย แวะมาแอ่วแม่แจ่มก็ลองซดมากิ๋นนี่นะครับ ผมนี่คือ แก๋งอ่อม ก็เดี๋ยวว่าถ้ากิ๋นข้าวเสร็จแล้วว่าจะเดินตางไปแอ่วผ่อเปิ้นดา ดาครัวตาน ดาครัวตานต่างๆ เนาะ วันนี้เปิ้นดาสลากเหรอ จาหมู่จาวจุมเอิ้นบอกผมว่า เอ๊ะ ยังมาลองไปจดเหล้าขาวผ่อได้ไงเนาะ <laughs> ยังบ่ฮู้เปิ้นดากั๋นตี้ไหนพ่อง ก่อนจะไปนี่ขอจดลาบแก๋งอ่อมก่อนเนาะ นี่ อ่ะ ต่อมาเน่อ ขออนุญาตจดก่อนนะครับ จาหมู่จาวจุม เอาละครับ หลังจากกิ๋นเรียบร้อยแล้วก็มีสภาพตี้เหลือ อิ่มไปหนึ่งมื้อ ก็ถ้ามาตี้อำเภอแม่แจ่มก็ลองซดมานะครับ ร้านลาบลุงรัตน์ ลุงรัตน์ลาบขม หน้าวัดบ้านเจียงนะครับ หน้าวัดบ้านเจียงเนี่ย มักใผมักมันเน่อ